สวัสดีค่ะ ฉันชื่อกุ้งนะคะ กุ้งอยากจะนำประสบการณ์จริงมาเล่าให้ทุกคนได้ฟังกัน ว่าทุกคนนั้นจะทำเหมือนกุ้งหรือเปล่า ครั้งเมื่อกุ้งทำงานอยู่ที่กรุงเทพ แล้วเจอปัญหาสถานการณ์โรคโควิดระบาดทำให้กุ้งนั้นมีชีวิตที่เปลี่ยนไปมาก งานกุ้งก็ต้องได้หยุดทำ บริษัทก็โดนสั่งปิด เพราะมีคนติดเชื้อโรคระบาดโควิด บริษัทจึงกลัวว่าพนักงานอาจแพร่เชื้อในบริษัทได้ จึงปิดโรงงานไปชั่วคราว กุ้งเองก็ต้องกินต้องใช้ และต้องดำรงชีวิตอยู่ที่นั่นอีกนาน กว่าจะได้กลับบ้าน ภาวะวิกฤตเศรษฐกิจ ตอนนั้นแย่มากๆ ข้าวของทั้งหมดก็แพง งานกุ้งก็ไม่ได้ทำ เพราะบริษัทของกุ้ง ได้สั่งหยุดปิดชั่วคราว เพราะเชื้อโรคโควิดระบาดนั่นเอง จากนั้นมา กุ้งก็เริ่มใช้ชีวิตไปอย่างยากลำบาก อยู่ด้วยความระหวาดระแวง กลัวว่าจะติดโรค สิ่งแวดล้อมที่นั่นแออัดมากๆ การดำรงชีวิตของกุ้งนั้น เป็นไปอย่างยากลำบากในแต่ละมื้อ และลำบากมากขึ้นเรื่อยๆ จนกุ้งได้ตัดสินใจกลับมาบ้านเกิดเมืองนอนของตัวเองซะงั้น กุ้งเป็นคนทางภาคอีสาน เมื่อกุ้งเดินทางมาถึงบ้าน พร้อมมีกระเป๋าหนึ่งใบใหญ่ และข้าวของเครื่องใช้ที่กุ้งนำติดตัวมาด้วยเป็นบางอย่าง กุ้งทิ้งข้าวของไว้ที่ห้องเช่าอยู่ที่กรุงเทพ หวังไว้ว่าสักวันกุ้งอาจจะได้ขึ้นไปทำงานอยู่ที่เดิม เหมือนเคย ก้าวแรกของกุ้งที่ได้เดินเข้าไปในหมู่บ้านของตัวเอง สิ่งแรกที่กุ้งคิดถึงและรู้สึกว่าตัวเองรอดแล้ว เมื่อเห็นหน้าพ่อกับแม่ของกุ้งนั่นเองค่ะ กุ้งตื้นตันใจอย่างบอกไม่ถูก น้ำตาของกุ้งตกในแทบพูดไม่ออกเลย เมื่อกุ้งได้วิ่งเข้าไปกอดแม่ แทนคำพูดต่างๆนานา ในใจของกุ้ง นั้นลุกร้อนเป็นไฟ พร้อมกับความกดดันอยู่ในใจมานานแสนนานที่อยู่ในเมืองกรุงเทพ อยากจะพูดให้แม่ฟังทุกเรื่องราวที่กุ้งได้ต่อสู้ และเจอกับประสบการณ์ชีวิตของตัวเองมาแล้ว มือแม่พร้อมกับลูบหัวของกุ้งเบาๆ แทนความหมายเวทนาสงสารลูกสาว แม่ของลูกได้แต่พยักหน้า และก็โน้มใบหน้า มาแนบชิดกับหัวของกุ้ง ที่กุ้งได้แนบหัวของตัวเองซบไว้ที่อกกว้างของคุณแม่ ส่วนคุณพ่อนั้นก็อดแสดงอาการไม่ได้ ท่านได้ลูบหลังกุ้งเบาๆ เพื่อปลอบใจ ขวัญเอ๋ยขวัญมานะกุ้งลูกแม่ ถึงบ้านเราแล้ว ลูกปลอดภัยแล้วนะลูกนะ กุ้งได้แต่ร้องห่มร้องไห้อยู่ในอ้อมกอดของคุณแม่ อยู่ครู่หนึ่ง แม่พูดคำแรกพร้อมกับมีเสียงสั่นๆ เหมือนแม่ จะร้องไห้ตามกุ้งออกมาด้วย กุ้งกอดแม่อย่างแน่น แววตากุ้งมองไปที่พ่อที่นั่งอยู่ข้างๆ ที่พ่อคอยนั่งอยู่เคียงข้างกุ้งและก็แม่ คอยปลอบใจกุ้งอยู่เหมือนกัน พ่อได้ยื่นมืออีกข้างมาลูบหลังกุ้งเบาๆแทนคำพูดอยู่นาน พร้อมกับแม่ ก็ยังโอบกอดกุ้งอยู่ในอ้อมอกอยู่เลยค่ะ เมื่อกุ้งได้ความอบอุ่นจากพ่อกับแม่ จากที่ท่านได้ใส่ใจปลอบใจกุ้ง ลูกสาวคนเดียวของท่านให้รู้สึกดี กุ้งก็รู้สึกตื้นตันใจมากๆ อย่างน้อยๆ กุ้งก็รู้ว่ากุ้งยังมีพ่อกับแม่ คอยอยู่เคียงข้างกายอยู่เสมอ ถึงแม้ว่ากุ้งจะเจอกับปัญหาอะไรก็ตามแต่ ในเรื่องของบรรยากาศอยู่ที่บ้านนอกของเรา ก็น่าอยู่อยู่แล้ว เพราะบรรยากาศที่บ้านเป็นอากาศที่ปลอดโปร่ง โล่ง อากาศบริสุทธิ์ ถึงแม้ว่างานอยู่ที่บ้านนอกจะไม่ค่อยมีทำสักเท่าไหร่ แต่มันก็ไม่ใช่ปัญหาทำให้พวกเราอยู่ไม่ได้ ที่สำคัญไปมากกว่านี้นั้น ก็คือสิ่งแวดล้อมที่บ้านนอกก็ไม่ได้แออัดเหมือนที่กรุงเทพ อย่างที่กุ้งเคยไปอยู่ และกุ้งเองก็ได้เคยสัมผัสกับบุคคลแต่ละนิสัยแตกต่างกันออกไป มันช่างแตกต่างกันมากนัก กุ้งปรับตัวเองเพื่อที่จะอยู่กับพ่อกับแม่ให้ได้ เรียนรู้การดำรงชีวิตอีกครั้ง จากที่เคยห่างหาย จากบ้านนอก บ้านเกิดของตัวเองไปทำงาน เป็นระยะเวลานาน เป็นปีๆ ตลอดระยะเวลาที่กุ้งได้ไปอยู่บ้านกับพ่อกับแม่นั้น กุ้งก็ได้ร่วมทำกิจกรรมและงานอะไรหลายๆอย่างที่พ่อกับแม่ของกุ้งนั้น ได้ทำมาหากินอยู่ที่บ้านนอก กุ้งก็รู้สึกว่าทุกคนเอาใจใส่กุ้งดีมากๆ ไม่ว่าจะไปไหน มาไหน ลุงป้าน้าอาพ่อแม่พี่น้อง เพื่อนพ้องต่างก็ล้วนแล้วเป็นมิตรสหาย มิตรภาพที่ดี และ มีแต่ความปรารถนาดีกับกุ้งมาโดยตลอด ไม่ว่ากุ้งจะเดินผ่าน ทุกคนก็ทักทาย ไม่ทักทายก็ยิ้มให้กับกุ้ง แสดงความรู้สึกที่ดีๆให้กันและกัน กุ้ง ตั้งแต่มาอยู่บ้านนอก อยู่กับพ่อกับแม่ กุ้งก็ไม่เคยเหงาเลยค่ะ กุ้งรู้สึกอบอุ่นและมีความสุขมากๆ ความคิดของกุ้งในตอนนั้น ไม่อยากจะขึ้นไปทำงานที่กรุงเทพอีกเลยค่ะ ข้าวของของกุ้งที่ปล่อยทิ้งไว้ที่ห้องเช่า กุ้งวางแผนไว้ว่า ถ้ากุ้งได้งานทำอยู่ที่บ้านนอกแล้ว กุ้งจะกลับไปเก็บข้าวของ กลับมาที่บ้านนอกให้หมด เมื่อกุ้งอยู่บ้านเป็นระยะเวลานานเข้านานเข้า ทุกสิ่งทุกอย่างก็เริ่มเปลี่ยนไปตามสถานการณ์ สิ่งแรกที่กุ้งพอรู้นั้นก็คือ เกิดมีปัญหาเรื่องเงินนั่นเองค่ะ เพราะครอบครัวของกุ้งอยู่กันหลายคน ไม่ใช่มีเฉพาะพ่อกับแม่และก็กุ้ง แถมกุ้งนั้นก็ยังมีน้อง มีลูกหลานอยู่ที่บ้าน พ่อกับแม่ของกุ้งช่วยกันเลี้ยงดู แทน พี่ของกุ้งที่ไปทำงานที่กรุงเทพเหมือนกัน แต่ด้วยสถานการณ์ สภาวะวิกฤตตอนนั้น พี่สาวของกุ้งนั้น ก็ยังพอพยุงตัวได้ และอีกอย่างพี่สาวของกุ้งนั้นก็มีสามี มีคนคอยดูแลอยู่ใกล้ๆ ไม่เหมือนกุ้งที่อยู่ตัวคนเดียว มองไปไหนก็รู้สึกว้าเหว่ รู้สึกกลัว เวลาเดินไปไหนมาไหนคนเดียว นั่นล่ะค่ะ ที่กุ้งได้ตัดสินใจ ลงมาที่บ้านเกิดของตัวเอง มาอยู่กับพ่อกับแม่ จะสบายใจกว่า พ่อกับแม่ของกุ้งมีอาชีพทำนา และบวกกับที่แม่มีงานอดิเรกเสริม รับเป็นอาสาสมัครอสม เป็นตัวแทนประจำหมู่บ้าน ส่วนพ่อก็ได้สมัครเป็นผู้ใหญ่บ้าน ทั้งสองท่าน มีรายได้รวม กันแต่ละเดือน ก็ยังไม่พอค่าใช้จ่ายเดือนต่อเดือนอยู่ดี เมื่อกุ้งรู้ตัวเองว่า ตัวเองกลายมาเป็นภาระให้กับพ่อกับแม่ ต้องมีรายจ่ายเพิ่ม และต้องมีภาระเพิ่มมากขึ้น อย่างต่อเนื่องต่อเนื่อง ถึงแม้ว่าค่ากับข้าวแทบจะไม่ได้ซื้อเลย ก็ตามแต่ แต่รายจ่ายส่วนต่างมันก็มีเหมือนกัน ต้องใช้เงินอยู่เหมือนเดิม กุ้งรู้สึกไม่สบายใจ กุ้งเริ่มคิดมากและหนักใจกับตัวเองมากๆ ในตอนนั้น คิดหาวิธีทางออกและแก้ไขปัญหาช่วยพ่อกับแม่ อยู่ในระหว่างวันทุกๆวัน อยู่มาวันหนึ่ง ในขณะที่กุ้งนอนเป เล่นโทรศัพท์ กดไลค์เขี่ยไปมาอยู่นั่น ก็มีรถปิกอัพสีดำขับเข้ามาในบริเวณบ้านของกุ้ง ข้างหลังรถในกระบะมีถังน้ำเต็มกระบะไปหมด เมื่อกุ้งมองเห็นผู้ชายคนหนึ่งเปิดประตูรถลงมา นั่นก็คือลุงของกุ้งเองค่ะ ลุงสมนึกเป็นญาติของกุ้งเองค่ะ ซึ่งกุ้งนั้น ก็มีลุงคนนี้แหละค่ะที่คอยช่วยเหลือกุ้งอีกคน ในยามกุ้งลำบาก เพราะลุงคนนี้ก็ยังไม่มีเมีย จึงไม่มีภาระหน้าที่รับผิดชอบอะไรมากมาย แต่กุ้งก็แอบเห็นลุงควงสาวๆเข้ามาอยู่ที่บ้านเรื่อย เมื่อกุ้งรู้อยู่แก่ใจดีว่าห้ามลุงเท่าไหร่แล้ว ก็ยิ่งเหมือนยิ่งยุลุงมากขึ้น ลุง เป็นคนที่ชอบเด็กสาวสาว ละอ่อน แลกแย้ม เมื่อลุงเห็นทีไร ลุงก็อดใจแซวไม่ไหว กุ้งเองก็รู้ดีว่าลุงนั้นเป็นคนยังไง ยิ่งลุงมีบริษัท เป็นของตัวเองก็ยิ่งทำให้สาวๆชอบมาพูดเล่น และทำท่าจะจีบลุงอยู่เรื่อย กุ้งยอมรับนะคะว่าทุกวันนี้ลุงสมนึก เสน่ห์แรงจริงๆ ไม่ว่าลุงจะไปไหนมาไหนก็มีแต่สาวละอ่อน ชอบอยากจะไปด้วยหรือไม่ก็ถามแซวเล่นๆไประหว่างวัน อ้าวลุงสมนึก วันนี้ทำงานอยู่เหรอคะ ทำสิ แล้วกุ้งล่ะกำลังทำอะไรเหรอ มาลุงถามกับขณะที่เห็นกุ้งนอนเปอยู่ กุ้งนอนเล่นโทรศัพท์นะคะลุง กุ้งรีบลุกขึ้นตอบลุงพร้อมกับมือตัวเองยังถือโทรศัพท์อยู่ สบายจังเลยนะกุ้ง ลุงสมนึกทั้งพูดทั้งยกถังน้ำลงจากรถ เพื่อนำน้ำมาส่ง ไว้ให้กับครอบครัวของกุ้ง สบายอะไรกันหรอคะลุง กุ้งเบื่อจะตายอยู่แล้ว วันๆก็ดูแต่โทรศัพท์ อยู่บ้านก็ไม่มีงานทำ เงินก็ไม่มีใช้ กุ้งทำเป็นบ่นให้ลุงตัวเองได้ยิน และทำหน้าเซ็งๆให้ลุงได้ดูออกว่าตัวเองนั้นกำลัง กุ้มกุ้มในเรื่องงาน สบายเกิน หาอะไรทำสิ จะได้ไม่เบื่อน่ะ ทำอะไรเหรอคะลุง นอกจากจะเล่นโทรศัพท์แล้วน่ะ กุ้งยังคิดไม่ออกเลย ถ้าลุงมีคำแนะนำอะไรให้กุ้งทำดีๆก็บอกเถอะค่ะ ก็ทำสวนปลูกผักก็ได้นี่ ช่วงนี้หน้าหนาวไม่ใช่เหรอ ยิ่งปลูกผักหน้านี้ได้ยินว่า ผักยิ่งจะงามงามนะกุ้ง กุ้งปลูกผักทำสวนทำมาหมดแล้วค่ะลุง ดูสิ กุ้งทำสวน ลุงก็หันไปมองดูสิ อ๋อ นั่นเหรอ โอ้โหกำลังงามเลย ค่ะลุง ผักของกุ้งน่ะกำลังเห็นใบสีเขียวชะอุ่ม กำลังจะโต แต่มันก็ไม่ช่วยให้กุ้ง มีการมีงานทำมากหรอกค่ะก็แค่ปลูกผักสวนครัวทำกินอยู่ที่บ้านไม่ได้เอาไปขายสักหน่อย อะไรกันกุ้งปลูกผักก็ยังไม่ถือว่าทำงานอีกเหรอ ก็ใช่น่ะสิลุงจะถือว่าทำงานอะไรล่ะกุ้งปลูกผักกินนะไม่ใช่ปลูกผักขาย งั้นก็ปลูกขายซะสิกุ้งจะไปยากอะไรล่ะ จะทำได้ยังไงคะลุงดูสิกุ้งมีพื้นที่นิดเดียวเอง แต่ถ้ามีพื้นที่เยอะๆกุ้งก็ทำไม่ไหวแล้วค่ะ กุ้ง ก็ตัวคนเดียวนี่คะลุง ไม่มีคู่กับคนอื่นเขานี่ กุ้งทำท่าพูดแบบน้อยๆใจลุงเมื่อลุง พูด ดูเหมือนจะไม่ค่อยจะสนใจเป็นห่วงกุ้งเลย อะไรกันมาอยู่บ้านก็ต้องมีงานทำสิ พอได้เงินไปซื้อปลาทูกินน่ะ ก็นั่นน่ะสิลุงกุ้งก็คิดคิดอยู่เนี่ย กุ้งถึงได้มานั่งนอนคิดนอนอ่าน โทรศัพท์อยู่นี่ไงล่ะคะลุงว่ามีอะไรทำดีๆบ้าง ถึงแม้ว่าจะมีรายได้น้อยก็ตามแต่กุ้งก็ทำได้หมดละค่ะขอแต่ว่ากุ้งได้ทำงานช่วยพ่อกับแม่บ้าง ค่อยๆคิดเดี๋ยวก็มีงานมาเองแหละ งานเงินที่ไหนคะลุงกุ้งยังมองไม่เห็นเลย เอาเถอะนา โอ้ยพูดกับเองแล้วยิ่งเหนื่อย พอลุงพูดจบ กุ้งก็มองลุงเกอร์นั่งดูลุงสมนึกขนถังน้ำลงจากรถกระบะ ภาพที่เห็นอยู่ตรงหน้านั้นก็คือลุงได้อุ้มถังน้ำลงจากรถกระบะของตัวเอง ทำอยู่คนเดียว เมื่อเห็นภาพที่ลุงทำงานอยู่นั้น ทำให้กุ้งนั้นรู้สึกสะกิดใจตัวเองขึ้นมาทันที ตอนนั้นมีแค่กุ้งกับลุง ลุงทำธุรกิจขายน้ำดื่มมีโรงงานน้ำเป็นของตัวเอง พอประคับประคองตัวเองได้ จากลูกค้าเพื่อนบ้านในหมู่บ้านในแต่ละหลังคาเรือน ล้วนแล้วแต่ซื้อน้ำดื่มกับคุณลุงสำนึกทั้งนั้นลูกค้าของคุณลุงมีอยู่เป็นประจำทุกๆวัน ในระหว่างวันคุณลุงสมนึกได้ไปส่งน้ำอยู่คนเดียวทุกๆวันแทบจะไม่ไหว เมื่อกุ้งคิดได้อย่างนั้นแล้ว ที่เห็นคุณลุงขนน้ำอยู่คนเดียวก็เกิดมีรอยยิ้มออกมาทันที เพราะ งานที่เธอจะได้ทำมันอยู่ตรงหน้าของเธอนั่นเองเมื่อกุ้งคิดออกได้อย่างนั้นแล้ว ลุงมาส่งน้ำกับใครเหรอคะลุง กุ้งเริ่มถามลุงอย่างมีความหวัง หน้าตากุ้งเริ่มเปลี่ยนไป มีรอยยิ้มมากขึ้น ลุงมาส่งน้ำคนเดียวน่ะมีอะไรเหรอ ทำไมถึงได้มาส่งน้ำคนเดียวล่ะคะลุงปกติแล้วลุงจะมีลูกน้องมาช่วยส่งน้ำไม่ใช่เหรอคะ กุ้งพูดสะกิดใจลุงสมนึกเบาๆ หวังอยากจะให้ลุงเอ่ยปากชวนตัวเองเข้าร่วมทำงานด้วย ก็ไอ้พวกลูกน้องของลุงนะสิลาออกไปกันหมดแล้วก็เหลือแค่ลุงคนเดียวนี่แหละ อ้าวอย่างนั้นเหรอคะลุงงั้นตอนนี้ลุงก็ทำงานหนักอยู่คนเดียวละสิ ก็ใช่นะสิอย่างที่เองเห็นนี่แหละ อืมจะทำได้ยังไงล่ะ งานก็ต้องทำเงินก็ต้องใช้ ลุงไม่ทำแล้วใครจะทำ ก็งานของตัวเองนี่ ตายจริงแล้วทุกวันนี้ลุงก็ทำงานหนักอยู่คนเดียว สู้ๆหน่อยนะคะลุงแต่ถ้ายังไงไม่ไหวก็รับสมัครลูกน้องเพิ่มก็ได้นะคะ ไอ้เรื่องสู้น่ะลุงสู้อยู่แล้ว เรื่องรับลุงก็รับอยู่แล้วล่ะ แต่ใครจะมาสมัครทำงานกับลุงล่ะ แต่ละคนเข้ามาก็ทำงานกับลุงได้แค่แป๊บเดียวแล้วก็ลาออกไป จนลุงน่ะ ไม่อยากจะรับลูกน้องมาทำช่วยแล้วสู้ดีลุงสู้ทำคนเดียวดีกว่า ลุงรู้ได้ยังไงล่ะคะว่าลูกน้อง จะไม่สู้งานกับลุง อาจจะเป็นบางคนก็ได้นะคะที่ทำงานแป๊บเดียวก็ลาออกไป ลุงทำไมไม่เปิดใจมองดูลูกน้องคนอื่นๆบ้างล่ะคะ อย่างเช่นลูกน้องผู้หญิง หรือไม่ก็ลูกน้องผู้ชาย มองดูแววตาก็รู้แล้วนะคะลุงว่าคนนั้น มีความสามารถมีความตั้งใจรับผิดชอบงานหรือเปล่า เออเออ ลุงอะมองคนไม่ออกหรอกนะลุงไม่เก่งขนาดนั้นน่ะ ถ้ามองสาวๆอะลุงอะพอจะมองออกอยู่แล้ว แหมลุงพูดถึงเรื่องของลูกน้องก็ลามไปถึงสาวๆของลุงเลยนะ สงสัยพวกลูกน้องของลุงเนี่ย จะเกรงใจพวกสาวๆลุงละมั้งเลยพากันลาออกไปทำงานที่อื่น ก็คงน่าจะเป็นไปได้น่ะนะ แน่ ขนาดลุงยังเชื่อแบบนั้นเลย แล้วลุงรับสมัครลูกน้องผู้หญิงหรือเปล่าล่ะคะ ลูกน้องผู้หญิงลูกน้องผู้ชาย ลุงรับไว้ได้หมดนั่นแหละ ว่าแต่มีความรับผิดชอบงานให้กับลุง เอออย่างนั้น ก็เข้าทางกุ้งเลยสิคะลุง ลุงมองเห็นกุ้งหรือเปล่าคะตอนนี้น่ะ เห็น ลุงเห็นเองมาตั้งแต่เกิดแล้ว ไม่ใช่ค่ะลุง ลูกกุ้งหมายถึง ตอนนี้ต่างหาก ลุงมองเห็นหลานสาวของลุงตอนนี้หรือเปล่าคะ ว่าหลานสาวของลุงคนนี้กำลังว่างงานอยู่ ถ้างานของลุงขาดลูกน้องและต้องการคนช่วย ก็บอกกุ้งได้ เดี๋ยวกุ้งไปช่วยลุงเอง กุ้งน่ะ ก็สามารถที่จะทำงานช่วยลุงได้นะคะ ว่าแต่ลุงบอกมา ว่ายังไงล่ะคะลุง จะให้กุ้งทำงานด้วยหรือเปล่า อ้าว ได้สิ ว่าแต่เองจะพร้อมทำงานกับลุงแล้วเหรอ พร้อมสิคะลุง พร้อมมาตลอดแหละ ว่าแต่ลุงบอก วันนี้เลยก็ได้ค่ะลุง แล้วเองอยากจะทำแบบไหนดีล่ะ แล้วแต่ลุงเลยค่ะ ว่าลุงเห็นว่ากุ้งควรจะทำแผนกอะไรดี เดี๋ยวเดี๋ยวแผนกส่งน้ำกับลุงเนี่ยมันหนักเกินไป ไม่เหมาะกับเองหรอก เดี๋ยวลุงจะให้กุ้งไปกรอกน้ำที่โรงงาน น้ำดื่มของลุงก็แล้วกัน ไปอยู่ที่ต้นฉบับของน้ำของลุงเลยนะ กุ้งไปรอกรอกน้ำให้กับลุง อยู่ที่นั่นในช่วงตอนเย็นๆทุกวันก็แล้วกัน แล้วลุงจะขับรถตามไปเอาน้ำทีหลังน่ะ รับทราบเลยค่ะลุง กุ้งอยากจะทำงานกับลุงมากจริงๆนะคะ เออ ลุงขอโทษนะที่มองข้ามเองมาโดยตลอดนะ เป็นเรื่องที่โชคดีจริงๆเลยที่ลุงได้กุ้งหลานสาวของตัวเองไปช่วยงาน ดีเลยแหละ จะได้เป็นหูเป็นตาให้กับลุงบ้าง เวลาลุงไม่อยู่ที่โรงน้ำจะได้ดูแลข้าวของให้ลุงด้วยน่ะ ได้ค่ะลุง กุ้งรับทราบแล้วค่ะ ลุงพร้อมจะเอาน้ำวันไหน บอกกุ้งนะคะ เดี๋ยวกุ้งจะไปกรอกให้ รับรอง ได้รวดเร็วทันใจลุงอย่างแน่นอนค่ะ ดีมาก ถ้างั้นกุ้งมาเริ่มงานตอนเย็นนี้เลยนะ ได้เลยค่ะ ลุงสมนึกยิ้มอย่างหน้าตาละลื่น พอใจที่ได้ยินหลานสาวของตัวเองสมัครจะทำงานด้วย กุ้ง ถึงแม้ว่าจะเป็นหลานสาวของลุง แต่ในสถานะทำงานก็ยังเป็นลูกน้องลุงอยู่ดี แต่มันเป็นเรื่องดีของลุงสมนึกเลยที่ได้หลานสาวของตัวเองมาทำที่โรงงานโรงน้ำดื่มขนาดย่อมย่อม เป็นโรงงานครอบครัวเล็กๆถึงแม้ว่าจะเป็นผู้หญิงก็ตามแต่มันก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีกับลุงสมนึกที่หาคน ไว้วางใจเชื่อใจได้อย่างกุ้งหลานสาวของตัวเอง ถึงแม้ว่าลุงจะควงสาวๆเข้ามาสักกี่คนแต่ก็ไม่เท่ากุ้งหลานสาวของตัวเองที่เป็นหูเป็นตาดูแลข้าวของให้ ลุงไว้วางใจกุ้งมาโดยตลอดจนลุงสมนึก พึงพอใจกับกุ้งอย่างมากๆที่สุดที่กุ้งนั้น ได้ทำงานตรงต่อเวลา ไม่เคยทำให้ลุงสมนึกผิดหวังเลย เมื่อกุ้งได้เข้าทำงานเป็นลูกน้องของลุงสมนึกกุ้งก็ตั้งใจทำงานเป็นอย่างดีจนลุง เห็นความสำคัญของกุ้งมากขึ้น และอยากจะให้กุ้งหลานสาวได้มาดูแลโรงงานน้ำดื่มแทน ด้วยความที่เห็นกุ้ง มีความหนักแน่นมีความอดทนเข้มแข็งความรับผิดชอบก็ไม่ด้อยไปกว่าผู้ชายหลายๆคนเลย เรื่องที่ดีที่สุดก็คือกุ้งคือลูกสาวของน้องสาวของตัวเองนั่นเองล่ะค่ะ จึงทำให้คุณลุงสมนึกได้สบายใจและรู้สึกรักหลานคนนี้มากๆยิ่งกว่าใครๆซะอีก ลุงสมนึกแสดงออกถึงความเป็นกันเองอยู่แล้ว จนบางครั้งกุ้งก็รู้สึกเขินอายลุงสมนึก ที่ลุงสมนึกทำตัวเป็นกันเองกับตัวเองมากเกินไปจนกุ้งบางครั้งก็ทำตัวไม่ถูก กลัวว่าสักวัน กุ้งอาจจะพลาดท่าให้กับลุงสมนึกได้ ด้วยความที่ลุงนั้นมีความอ่อนโยนต่อผู้หญิงอยู่แล้วเวลาลุงพูดก็ยิ่งแล้วใหญ่ยิ่งทำให้กุ้งนั้นรู้สึก หัวใจเต้นเร็วผิดปกติเมื่ออยู่ใกล้คุณลุงของตัวเอง กุ้งก็ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าตัวเองจะคิดแบบนั้นกับลุงเช่นกัน ใครจะไปรู้ล่ะว่าเมื่อทำงานอยู่กับลุงนานๆเข้าลุงอาจจะลืมตัว ก็ได้ เพราะลุงเองก็มีนิสัย เจ้าชู้อยู่แล้ว กุ้งได้กรอกน้ำอยู่โรงน้ำดื่มตอนเย็นๆ ทุกๆวันเลยค่ะบางวันก็อยู่จนมืดค่ำกว่าจะแล้วเสร็จ เมื่อถึงเวลา ลุงก็เข้ามาที่โรงน้ำดื่มเช่นกัน จากนั้นแล้วจะเกิดอะไรขึ้นกับกุ้งเมื่อกุ้งไม่มีทางเลือกที่จะเลือกโอกาสให้กับตัวเองกุ้งจึงต้อง ทำงานอยู่ด้วยกับลุง